ผบ.ตร.ไขเส้นผมปริศนาข้างศพน้องชมพู่ พบเป็นของผู้หญิงในญาติฝั่งแม่ ย้ำไม่พักคดี ป้าแตนลั่นไม่มีเอี่ยวพ่อแม่ปลื้มตำรวจทำงานต่อ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะแถลงความคืบหน้าคดีสืบสวนคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เด็กหญิงวัย 3 ขวบในจังหวัดมุกดาหาร ถือเป็นการประเดิมคดีใหญ่ในตำแหน่งผู้นำหน่วยครั้งแรก วานนี้วงเล็บ 2 ตุลาคม 2563 พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผบ.ตร.เปิดเผยว่า จากการสืบสวน สอบสวน และรวบรวมพยานหลักฐาน ได้มีการสัมภาษณ์พยานบุคคล 384 ปาก และได้สอบปากคำสำนวนการสอบสวน 120 ปาก สอบปากคำผู้เชี่ยวชาญจำนวน 13 ปาก เก็บวัตถุพยานที่เป็นหลักฐานสำคัญ ในคดีตรวจพิสูจน์แล้วจำนวน 113 ชิ้น โดยเป็นหลักฐานบนที่เกิดเหตุ 16 ชิ้น เก็บตัวอย่าง DNA บุคคลจำนวน 154 ตัวอย่าง ซึ่งเวลานี้สำนวนการสอบสวนมีความหนา 918 หน้า โดยเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2563 คณะพนักงานสอบสวนได้สรุปสำนวนชันสูตรพลิกศพ พบว่าการสืบสวนสอบสวนยืนยันว่าน้องชมพู่ไม่สามารถเดินขึ้นไปบนจุดพบศพบนภูเหล็กไฟได้ด้วยตนเองได้ มีเหตุผลสรุป 8 เหตุผล ซึ่งได้สรุปผ่านวิดีโอพรีเซนเทชันว่า 1. เส้นทางที่ยากลำบากเกินความสามารถของน้องชมพู่ มีชั้นมากกว่า 60 องศาขวางกั้นในทุกเส้นทาง 2. พลังงานจากอาหารมื้อสุดท้ายที่น้องชมพู่รับประทานไป ไม่เพียงพอต่อการเดินทางไปบนจุดพบศพ 3. ประสบการณ์ชาวบ้านยืนยันว่าเด็ก 3 ขวบจะปีนป่ายไปถึงได้แค่ชั้นที่ 2 ของภูเหล็กไฟเท่านั้น 4. กรณีศึกษาการหลงป่าของนางทินเชื้อคมตา ชาวบ้านกกตูม ชาวบ้านสามารถค้นหาเจอภายในคืนเดียว 5. แพทย์ชันสูตรและกุมารแพทย์ยืนยันว่าพัฒนาการของเด็กอายุ 3 ขวบไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปเองได้ 6. สภาพศพที่เปลือยกาย ซึ่งบิดาและมารดาของน้องชมพู่ยืนยันว่าน้องชมพู่ไม่สามารถถอดเสื้อเองได้ 7. พยานหลักฐานในที่เกิดเหตุที่ตรวจพบเส้นผมของน้องชมพู่ถูกตัดด้วยมีด เชื่อได้ว่าเป็นการกระทำของบุคคลอื่น 8. นิสัยส่วนตัวของน้องชมพู่กลัวที่สูงและกลัวป่า ที่ผ่านมาน้องชมพู่ไม่เคยไปในป่าหลังบ้านเลยสักครั้ง จึงเชื่อว่ามีผู้หนึ่งผู้ใดเป็นผู้พาน้องชมพู่ไป และทำให้น้องถึงแก่ความตาย ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม ซึ่งผู้กระทำความผิดนั้นจะต้องมีความผิดฐานพรากเด็กและกักขังหน่วงเหนี่ยว เป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต และมีความผิดในข้อหาซ่อนเร้น เคลื่อนย้าย ทำลาย และอำพรางศพอีกด้วย นอกจากนี้ผบ.ตร.ยังจัดทำวิดีโอ Presentation ที่ 2 ที่พบว่าห้วงเวลาที่หายไปน่าจะอยู่ในช่วง 38 นาที คือตั้งแต่ 9:11 นาทีถึง 9:49 นาที ซึ่งอ้างอิงจากการตรวจสอบจากการดูวิดีโอของน้องชมพู่ในคอมพิวเตอร์ เป็นคลิปสุดท้ายไปถึง 9:49 นาทีของน้องชมพู่ใช้เฟซบุ๊กเป็นครั้งสุดท้าย ส่วนการเสียชีวิตจากการสอบปากคำแพทย์ผู้ชันสูตรศพ เมื่อประเมินจากสภาพศพ ความเน่าของศพ มีหนอนแมลงวันชอนไช จึงน่าจะเสียชีวิตระหว่างบ่าย 2:30 ของวันที่ 12 พฤษภาคม ถึงบ่าย 2:30 ของวันที่ 13 พฤษภาคม สอดคล้องกับการสอบปากคำนักกีฏวิทยา หนอนที่อยู่ในศพในวันที่ผ่าชันสูตร นักคีตะบอกหนอนอยู่ระยะ 3 จึงน่าจะเสียชีวิตวันที่ 12 เช่นกัน รวมถึงจำลองการเน่าเนื้อหมูบนภูเหล็กไฟ พบว่ามีอัตราเร่งของการเน่าเร็วกว่าปกติ เพราะบริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิและความชื้นที่เอื้อต่อการเจริญเติบโต ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตแพทย์พบบาดแผลหลายจุด แต่ไม่มีบาดแผลใดทำให้เสียชีวิตได้ และไม่พบการล่วงละเมิดทางเพศ ดังนั้นแม้ว่าจะไม่สามารถสรุปสาเหตุการเสียชีวิตได้ แต่เป็นไปได้ว่าน้องชมพู่เสียชีวิตจากการขาดน้ำและอาหาร เพราะไม่พบเศษอาหารในกระเพาะอาหารและลำไส้เล็กส่วนบน รวมถึงอวัยวะภายในมีการเน่ามากกว่าผิวหนังภายนอก ซึ่งเป็นอาการของผิวหนังขาดสารอาหาร ส่วนเส้นผมที่พบในที่เกิดเหตุไม่มีรากผม ทำให้ไม่สามารถตรวจ DNA แบบระบุคนได้ ทราบเพียงว่าเป็น DNA ของบุคคลที่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกับน้องชมพู่ ทางฝ่ายแม่เท่านั้น เช่น ยาย แม่ ป้า น้า น้อง รวมถึงไม่ได้หมายความว่าเส้นผมที่พบจะเป็นของคนร้ายเสมอไป แต่จากการสืบสวนสอบสวนได้ทำอย่างรอบคอบและครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว แต่ยังไม่พบพยานหลักฐานที่สามารถจะลงโทษบุคคลใด แต่จากการสืบสวนก็มีบุคคลต้องสงสัย แต่ตอนนี้ไม่สามารถเปิดเผยได้ และหากปรากฏพยานหลักฐานเพิ่มเติมเมื่อใด ก็สามารถดำเนินคดีกับคนร้ายได้โดยระยะเวลาการสืบสวนสอบสวนคดีนี้ คดีนี้ไม่รู้ตัวผู้กระทำผิด คดีอุกฉกรรจ์มีระยะเวลาการสอบสวน 1 ปี นับจากวันร้องทุกข์หรือกล่าวโทษ หากพ้นกำหนดระยะเวลาดังกล่าว จะมีการพิจารณางดการสอบสวน แต่การสืบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจจะดำเนินการต่อ ภายในระยะเวลาอายุความตามกฎหมาย 20 ปี ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอยืนยันกับครอบครัวน้องชมพู่ ประชาชนทั่วไปและสื่อมวลชนตรงนี้ว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสืบสวนคดีนี้มาโดยตลอด ในทุกขั้นตอนเป็นไปตามหลักสากลทุกประการ ในรูปแบบคณะทำงานซึ่งมีผู้เชี่ยวชาญแต่ละแขนงให้เหตุผลประกอบ หากมีความคืบหน้าทางคดี จะแจ้งผลให้ทราบต่อไป ตำรวจแถลงคดีน้องชมพู่ เผยช่วงเวลาเสียชีวิตระหว่าง 12-13 พฤษภาคม 63 ตำรวจสรุปสาเหตุการเสียชีวิตคดีน้องชมพู่ ทดสอบนำเนื้อหมูมาวางไว้ที่พบศพเน่าเร็วกว่าปกติ คาดน้องชมพู่เสียชีวิตระหว่างวันที่ 12-13 พฤษภาคม 63 จากกรณีการหายตัวไปของน้องชมพู่ เด็กหญิงวัย 3 ขวบ ก่อนจะพบว่าเสียชีวิตบนเขาภูเหล็กไฟ ในพื้นที่กกอก หมู่ 2 ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ติดตามหาหลักฐานเพื่อคลี่คลายคดีท่ามกลางความสนใจของประชาชนตลอด 144 วัน ล่าสุดวันที่ 2 ตุลาคม 63 พลตำรวจเอกสุวัฒน์ แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ แถลงสรุปความคืบหน้าคดีน้องชมพู่ โดยสรุปช่วงเวลาในการเสียชีวิตของน้องชมพู่ดังนี้ 1. เวลาที่เกิดเหตุ เวลาที่น้องชมพู่หายตัวไป 9:11 น.ถึง 9:49 น.อ้างอิงจากน้องชมพู่ดูคลิปวิดีโอในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก เวลา 9:49 น.อ้างอิงจากพี่สาวน้องชมพู่ใช้เฟซบุ๊กก่อนที่น้องชมพู่จะหายตัวไป 2. เวลาที่น้องชมพู่เสียชีวิต สอบปากคำจากแพทย์ชันสูตร ประเมินจากการเน่าของศพ เริ่มจากอวัยวะภายในที่เริ่มเน่าอย่างชัดเจน มีหนอนแมลงวันที่เริ่มจากมิลลิเมตร จนถึงเซนติเมตร ชอนไชบริเวณปาก รูจมูก และซอกคอของน้องชมพู่ ทำให้เชื่อได้ว่าน้องชมพู่เสียชีวิตระหว่างวันที่ 12 พฤษภาคม 63 เวลา 14:30 น.จนถึงเวลา 14:30 น.ของวันที่ 14 พฤษภาคม 63 จากการสอบปากคำของนักกีฏวิทยา เห็นว่าหนอนที่อยู่ในศพของน้องชมพู่ในวันที่ 15 พฤษภาคม 63 อยู่ในระยะที่ 3 ซึ่งคาดว่าน้องชมพู่จะเสียชีวิตอย่างน้อย 3 วัน คือช่วงเวลา 12 พฤษภาคม 63 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่แพทย์ชันสูตรคาดไว้ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนได้มีการจำลองการเน่า โดยนำเนื้อหมูไปทดลองวางไว้บริเวณพบศพ เพื่อดูการเติบโตของหนอน ซึ่งพบว่าภูเหล็กไฟมีอัตราการเกิดเน่าเร็วกว่าปกติ เพราะมีอุณหภูมิและความชื้นสัมผัสมากกว่าพื้นด้านล่าง โดยพบว่าเป็นหนอนแมลงวันหัวเขียว จากการเจริญเติบโตของหนอนมีความยาวระดับเซนติเมตร ตั้งแต่วางไข่ในเวลา 33 ชั่วโมง วิเคราะห์และพบว่าน้องชมพู่จะเสียชีวิตช่วงเวลาเช้าวันที่ 12 พฤษภาคม 63 จนถึงช่วงเวลาบ่ายวันที่ 13 พฤษภาคม 63 ซึ่งก็สอดคล้องกัน 3. สาเหตุการเสียชีวิต พบร่องรอยบาดแผลตามร่างกายหลายจุด แต่ไม่พบบาดแผลที่ทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิต ไม่มีร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศ จากการรายงานชันสูตรของแพทย์ระบุว่าไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตได้เพราะศพเน่า จากการสอบปากคำของแพทย์ชันสูตรระบุว่ามีความเป็นไปได้สูงที่น้องชมพู่เสียชีวิตจากการขาดน้ำขาดอาหาร เนื่องจากสภาพเน่าในผิวหนังเน่าน้อยกว่าการเน่าในอวัยวะภายใน เนื่องจากผิวหนังขาดน้ำทำให้เนื้อเยื่อของผิวไม่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ การตรวจไม่พบอาหารในกระเพาะอาหารและลำไส้เล็กส่วนต้น และลำไส้เล็กมีการบิดตัวอีกด้วย การเพาะของเหลวในกระเพาะอาหารปริมาณ 10 ซีซี แพทย์ให้ความเห็นว่าเกิดจากกระบวนการเน่าของศพ เทียบเคียงกับเคสอื่นๆ ก็มีของเหลวคล้ายกัน จึงไม่สรุปว่าของเหลวนั้นคืออาหาร